ไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่ในท้องเนี่ยลูกเราก็จะมีพัฒนาการด้านสมองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ทำให้เราต้องกลับไปทำการบ้านเยอะขึ้นเลยว่าเราต้องคุยกับลูกมากขึ้นให้เขาฟังเพลงมากขึ้นคุณแม่ต้องร้องเพลงมากขึ้นแล้วเพราะว่าลูกจะได้ฟังเสียงของคุณแม่แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ
ก็ได้เทคนิคในการที่จะใช้ดนตรีเสียงแล้วก็ท่าทางต่างๆในการที่จะพัฒนาสมองของลูกตั้งแต่ในครรภ์เลยอ่านในอินเทอร์เน็ตหรือว่าฟังเพื่อนแชร์มาก็ยังไม่ครบเท่าเทคนิคที่เราได้ในวันนี้อะค่ะ
ก็ขอขอบคุณ Enfa Mama A+ มากค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ